ข้าพเจ้าและพระราชินี มีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมในพิธี จุดเทียนมหามงคล เนื่องในวันคล้ายวัน พระบรมราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ทั้งได้มาอยู่ในท่ามกลางประชาชนทุกหมู่เหล่า ในวันนี้ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้ทรงพระราชอุตสาหะ ปฏิบัติพระราชกรณียกิจ นานับประการ เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ และประชาชน มาตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งรัชสมัย ดังเป็นที่ประจักษ์ว่า ได้ทรงวางรากฐาน การพัฒนาประเทศ และชีวิต ความเป็นอยู่ ของประชาชน ให้ดำเนินก้าวหน้าไปอย่างมั่นคงยั่งยืน โดยการส่งเสริม พัฒนาการศึกษา การแพทย์ และการสาธารณสุข ตลอดจนการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งได้พระราชทาน หลักการดำเนินชีวิต และประพฤติตน ปฏิบัติงานไว้ คือเศรษฐกิจพอเพียง ที่ยึดมั่นในทางสายกลาง กระทำการทุกอย่างให้พอเหมาะพอดี โดยอาศัยความมีเหตุผล เป็นเครื่อง พิจารณา อาศัยวิชาความรู้เป็นเครื่องมือปฏิบัติ และอาศัยคุณธรรมความสุจริต เป็นเครื่องกำกับประคับประคอง อันจะเป็น ทำให้ทุกคน ไม่ว่าจะมีฐานะความเป็นอยู่อย่างไร ประกอบอาชีพการงานใด ย่อมมีพื้นฐาน ชีวิตที่มั่นคง สามารถพัฒนา ต่อยอดให้ดีขึ้นเจริญขึ้น และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆของโลกได้ ประเทศไทยจึงดำรงมั่นคงอยู่ด้วยความเข้มแข็ง ให้ชาวไทยตลอดจนผู้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ได้มีชาติบ้านเมืองเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และเป็นจุดหมายร่วมกัน ในอันที่จะรักษาสิ่งที่ดีงามของชาติไว้ พร้อมทั้งปฏิบัติสร้างสรรค์ความดีความเจริญ เพื่อความร่มเย็นเป็นปกติสุข ความมั่นคงเป็นปึกแผ่นและความเจริญยั่งยืนของประเทศ ประชาชนชาวไทย จึง เคารพเทิดทูนพระองค์ในฐานะพ่อแห่งแผ่นดิน และถือเอาวันที่ห้าธันวาคม เป็นวันคล้าย วัน พระราชสมภพนั้นเป็นวันพ่อแห่งชาติ และวันชาติไทย โดยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้เสมอมา ขอพระบารมีของพระบาทสมเด็จ พระบรม ชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จงคุ้มครองรักษาประเทศชาติ และประชาชนชาวไทย ให้มีความวัฒนาผาสุขตลอดไป
หลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัส ในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเนื่องในวันชาติและวันพ่อแห่งชาติแล้วนะครับ ทรงถวายความเคารพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงกราบทรงจุดเทียนชนวนจากโคมไฟฟ้าและทรงจุดเทียนมหามงคล ขณะนี้นะครับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทต่อเทียนที่ทรงถือ ทรงรับโคมเทียน และทรงนำประสบนิกรทุกหมู่เหล่าครับร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ร่วมกับพระบรมวงศานุวงศ์และประชาชนทุกหมู่เหล่าเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาทีครับ และขณะนี้นะครับได้เข้าสู่ การแสดงอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนประกอบเพลง King of Kings
การแสดงโดรนในครั้งนี้นะคะ ใช้โดรนจำนวน หกร้อยห้าสิบ ลำค่ะ ระยะเวลาในการบิน ห้า นาที ยี่สิบ วินาทีนะคะ โดยการแสดงในครั้งนี้ใช้โดรนที่สร้างและก็พัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นโดยฝีมือคนไทย โดยเยาวชนที่ผ่านการอบรมจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ